3ครับมาแล้วครับ พยายามจะคีบแล้วครับโชคชัยชาญ ไม่ยอมเพชรแม่โจ้ก็พยายามรัดเอวครับ
วงในนี่ประเภท เดินชนอยู่แล้วน้ำเงินอ้าวส่วนแดงนอกก็มีในก็ได้ครับดูเหลี่ยมจับมาจับไปจับมาโชคชัยชาญโอ้ตอนนี้ตุ๊กแกเรียกพี่แล้วครับมือเหนียวใช้ได้เลยครับพี่น้อย
เอาละครับดูว่าจังหวะจับในของเพชรแม่โจ้ครับจะทำยังไงได้ครับเอาละครับจับในได้ ตอนนี้เริ่มจะเดินเร็วครับทางด้านเพชรแม่โจ้จับในมาหาเหลี่ยมจังหวะสอดแล้วเสียบซ้ายเข้ามาเอาละครับเริ่มตีเข่าได้ครับทางด้านเพชรแม่โจ้
โดนแล้ว โดนแล้วครับเพชรแม่โจ้ แม่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพชรแม่โจ้เนี่ยมวยเข่านะฮะ
ครับผม
แต่ยังไม่ได้เลยโดนอัดลำตัวมีอาการครับ
โอ้ยโอ้ยแม่แทงโอ้ยแทงเจ็บเลยนะครับเพชรแม่โจ้อ้าวเดินชน
มาแล้ว
เกมเปิดเต็มรูปแบบแล้วครับมานัดปฐมฤกษ์มันต้องใส่กันแบบนี้นัดเปิดสนามต้องใส่กันแบบนี้ครับ
โอ้โห นี่แหละครับจังหวะเสียบในของเพชรแม่โจ้ครับเสียบซ้ายเสียบขวาเสียบแต่ละครั้งนี่โอ้โหเห็นผลงานนะครับตอนนี้
ตอนนี้โชคชัยชาญแม่ดูแผ่วไปแล้วครับเอาง้างแล้วไม่ทำโดนเข่าไปแล้วครับ
มาอย่าคิดช้าทำช้านะครับอยากออกต้องออกเลยนะครับ คู่นี้นี่ยก3เกมดูเดือดเร้าใจเพชรแม่โจ้เดินเดินเอาโดนหมัดไปก่อนวงในใครตีใครครับตีได้ไหมบิดมาบิดมา
โอ้มาแล้ว มา
ตีไม่ได้กรรมการแยกเลยครับ
เอาละครับนี่แหละครับทางด้านเพชรแม่โจ้รู้สึกว่าความใหญ่ความยาวจะเริ่มเห็นผลครับเดินหน้าลุยอีกครั้งจับในมาเสียบขวาเอาละครับโชคชัยชาญโอ้ยจังหวะสุดท้ายได้จังหวะกวาดล้มลงมาครับ
อ้าว ว่า จังหวะนี้ก็รอจังหวะนะครับเพราะว่าโชคชัยชาญพยายามใช้หมัดแล้ว พยายามใช้หมัดแล้วครับจะได้ผลหรือเปล่าครับ
โอ้โหคู่นี้นี่มาพลิกไปพลิกมาครับต่างฝ่ายต่างมีดีมาโชว์ครับที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ยกขาวบ็อกซิ่งสเตเดียมครับ
นี่แหละครับ
เดินต่อแม่แกเดินแบบดุยๆเข้ามาเลยครับเพชรแม่โจ้ตีได้ไหมหัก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 ยังไม่ล้มครับ
<laughs> ถือว่าโชคชัยชาญนี่เตรียมตัวมาดีครับไม่ยอมลงครับ
ครับ ไม่ท้อครับท่านเพชรแม่โจ้จังหวะเดินในต้องเดินให้เร็วกว่านี้ครับจับในได้ลุกวงในหาจังหวะ เอาละครับเด้งเข่าขวาแม่เด้งทีก็มีเสียงเฮจากพี่น้องแฟนมวยครับคุณออสครับ
โอ้โหสุดมันเลยครับนี่แหละครับนัดปฐมฤกษ์ครับในศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดครับ เดินต่อครับเอาหมัดมา
โอ้โห
นักลงทุนโดนไปก่อนวงใน
กึ่งหมัดกึ่งศอกครับ
วงในบิดมาตีไปตีมาครับมามันใกล้เชือกมันใกล้เชือก
เอาละครับกรรมการเห็นทำไม่ชัดเจนก็แยกออกมาก่อนครับมาทำเกมกันใหม่
เวลาเหลือไม่ถึง20วินาทีมีเข่ามาแล้วครับเพชรแม่โจ้โชคชัยชาญพยายามลูดตัวหนีจะไหวหรือเปล่าครับคุณออส
โอ้โหการฟิตซ้อมทั้งคู่นี่ยอดเยี่ยมเลยครับมาเดินทางมาถึงในช่วงท้ายๆปลายยก3แล้ว
จะหมดอยู่แล้ว
ยังไม่ยุบยังไม่ยุบอ้าวแข้งไปไหนไหนอ้าวตีก่อนจะ
เลิกมวยแล้วก็มาเป็นกรรมการครับ
มาละครับ ก็เป็นวิถีของมวยมาดูตรงนี้ครับเบียดโอ้โหดันเลยครับ
ยกนี้ยก4แล้วนะครับ ผู้เปิดหัวครับนัดปฐมฤกษ์ศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดครับเจอกันเป็นประจำทุกวันเสาร์ครับเวลาเดียวกันนี้เลยครับ 17:30 น.ทางช่อง JKN ตอนนี้ดับเครื่องชนแล้วครับแม่
โอ้โห
แต่ดูเหลี่ยมครับเหลี่ยมตัวของโชคชัยชาญครับ
เขาได้ตลอดนะ
ครับ
คือเขาได้เหลี่ยมเวลาเหวี่ยงลงไปเนี่ยแต่ว่าดูแรงปะทะสิครับคุณน้อย
ครับผมก็จังหวะสุดท้ายมักจะเป็นที่โชคชัยชาญทำได้ครับจังหวะก่อนจากทำได้ดีตลอด
โอ้โหสำคัญว่าเบียดเนี่ยจะครบ5ยกหรือเปล่านะครับ
จ้าพละกำลังต้องผ่อนหนักผ่อนเบาเป็นแหละครับ muaythai 5 ยกเดินต่อเดินไล่ต่อนะครับ
แล้วดู โอ้โห ยิ่งโดนยิ่งเดินครับตอนนี้ เพชรแม่โจ้เบียดเบียดเลยครับเข้ามาบี้ใส่โชคชัยชาญเป็นไงครับ
โอ้ผมว่า เหมือนตุ๊กตาล้มลุกครับทางด้านเพชรแม่โจ้ครับยิ่งโดนก็ยิ่งเดินครับ
ใช่แล้วครับโอ้โหแล้วดูครับ เพชรแม่โจ้แกขู่ด้วยนะครับเดินมาเอาโดนหมัด ยังอีกเข้ามาเตะโชคชัยชาญพยายามเตะสกัดเพชรแม่โจ้เบียดเข่าแล้วครับ
แม่ประเภททนอยู่แล้วครับเพชรแม่โจ้ตื้อไปตีได้ไหมตีได้ไหมแม่ยังตีไม่ได้ครับโอ้วันนี้โชคชัยชาญแกเหลี่ยมตัวนี่เหลี่ยมเทวดาเลยครับ
ใช่แล้วครับ
ครับก็จะมาก็โดนจังหวะสุดท้ายของทางด้านโชคชัยชาญครับเพชรแม่โจ้ โชคชัยชาญนี่พยายามรักษาระยะห่างครับไม่ให้เข้าใกล้ครับ
คือจะยังไงก็ตามนะครับแม่เดินเบียดเหลือเกินนะครับเพชรแม่โจ้เพชรสุภานันท์นะครับ มวยแบบนี้นี่เจอกันไปนี่น่ากลัวเหมือนกันนะครับยิ่งมากยกนี่ยิ่งน่ากลัวครับ
แม่ดูว่าจังหวะเดินเริ่มจะช้าลงไปนะครับเพชรแม่โจ้ช้าไม่ได้เลยครับเพราะว่าโชคชัยชาญนี่เนี่ยครับเห็นหมดนะครับ
นี่แหละครับ
วงในตีได้ไหมแม่ก็พยายามจะตีแล้วนะครับแต่ว่าอ้าวตีได้ตีได้มามันใกล้เชือกกรรมการเลยแยกก่อนครับ
แม่ตอนนี้ก็ดูนะครับว่าโชคชัยชาญนี่จะรับไหวหรือเปล่าครับแต่ก็ออกอาวุธได้ดีนะครับคุณน้อย
ครับผมโชคชัยชาญนี่พยายามหาจังหวะฝีมือครับส่วนเพชรแม่โจ้ไม่ท้อครับเดินหน้าจับในได้อ้าวเด้งเข่าขวาเข้ามานี่นะครับพอถึงตัวได้ก็มีเสียงเฮเสียงฮาตลอดครับ
จะไหวหรือเปล่าครับเพราะว่าดูทรงแล้วเนี่ยโชคชัยชาญแก
แม่
ต้องรับเยอะๆโดนเตะอีกแล้วครับ
พอตีได้นี่เริ่มจะเฮเริ่มจะฮาแล้วครับตีได้ไหมตีไปมาดูตั้งกำแพงไว้ก่อนครับโชคชัยชาญโอ้โหคู่นี้นี่แม่ต้องลุ้นแล้วครับ ลุ้นให้น้ำเงินนี่ต้องตีให้ได้ครับถ้าตีได้ยังมีลุ้นอยู่อ้าววงในอ้าวตีมา
กอดแน่นเลย
ตีไหม ตีไหมตี
เป็นยังไงครับคุณน้อย
เสียงเฮนี่มาตลอดครับทางด้านเพชรแม่โจ้ครับทำที่ใดนี่โอ้โห กระหึ่มเวทีครับพี่น้องแฟนมวยท่านรองครับ
โชคชัยชาญเตะก่อนจาก
ยกนี้ลำพังวงในอย่างเดียวไม่พอครับเพชรทางด้านเพชรแม่โจ้ครับต้องมีหมัดมีศอกมาเติมครับ
คือความหลากหลายของอาวุธเนี่ยน้าติงมองว่าโชคชัยชาญก็ออกอาวุธได้ดีนะครับ
ไม่มีทางเลือกแล้วนะครับต้องอาศัยของหนักแล้วครับของหนักของคมต้องมาแล้วนะครับเพชรแม่โจ้แม่ไปยืนคุยไปถามประวัติไม่ได้ครับโอ้โหโชคชัยชาญนี่แม่แกวนไปเรื่อยครับ
ไม่ โอ้
แข้งขวามาครับเพชรแม่โจ้ยัง
ก็
ไม่ท้อนะครับอะไรก็เป็นไปได้ครับหมัดมวยอะไรก็เป็นไปได้ครับ
ครับหมัดมวยไม่ใช่กล้วยปิ้งต่อยหมัดนี้สวยงามมากเลยครับ
เอาละครับทางด้านเพชรแม่โจ้ก็ตื้อไม่เลิกครับจับในมาโชคชัยชาญก็หาจังหวะหลักเหลี่ยมคอยเลาะคอยเล็มครับ
พยายามเดินเบียดเลยครับทางด้านของโชคเพชรแม่โจ้ต่อยแล้วครับโชคชัยชาญเอายืนนิ่งเลยครับยืนงงมันเหมือนอยู่ในดงกล้วยฮะ
แม่ พอต่อยหมัดแล้วมีเสียงเจี๊ยวจ้าวเลยนะครับเพชรแม่โจ้ต้องงัดมาแล้วนะครับกำปั้นเขาบอกว่ากำปั้นไม่มีรูโดนไม่โดน
ไม่รู้ครับไม่รู้จะโดนไม่โดนเข่าไปแล้วครับ
มา
เอาละครับ
เข่ามาแล้ว
เริ่มจับได้ครับทางด้านเพชรแม่โจ้ครับแม่ตราบใดที่เสียงระฆังยังไม่ดังก็ยังมีความหวังครับ
เดินเบียดเลยครับเพชรแม่โจ้โชคชัยชาญพยายามเต้นเฮ้ยบอกให้จะหมดยกแล้วเว้ย <laughs> มีคุยกันด้วย
มา เหมือนส่งสัญญาณสงบศึกนะครับทางด้านโชคชัยชาญ
<laughs> จะสงบหรือเปล่าเพชรแม่โจ้ไม่สงบด้วยนะครับเดินเบียดเลยครับคุณน้อย
ครับผมเพชรแม่โจ้บอกว่ายังมีเวลาครับไม่มีสัญญาแตะนวมเด็ดขาดครับ
<laughs> ดูเต้นหนีแล้วครับคุณออส
เวลาเหลืออีก1นาทีกับ20วินะครับยกสุดท้ายครับ
อ้าวตามมาต่อยหมัดแม่หมัดเคลี้ยงครับ ไม่โดน
มาแกล็อกดูเหลี่ยมนี้ครับล็อกคออยู่เลยนะครับเดี๋ยวจบคู่นี้คู่ต่อไปนี่เป็นเพชรสองแสงเพชรเจริญวิทย์นะครับก็ขอล้างตากับนิโรธสอบุญมีฤทธิ์ครับในน้ำหนัก114ปอนด์คาใจกันมาจากวิกแอร์ราชดำเนินอ้าวเวลายังเหลือเร่งขึ้นมาครับเร่งขึ้นมาครับ
อ้าว เหลืออีก1 นาทีนะครับ1 นาทีสุดท้ายครับโชคชัยชาญกับเพชรแม่โจ้แม่โชคชัยชาญแกเต้นติดชึ่งแล้วครับ ไม่ปะทะตรงแล้วครับ
ครับผมก็มั่นใจครับโชคชัยชาญ1 นาทีสำหรับเพชรแม่โจ้นี่ เป็นนาทีทองฝังเพชรครับดูว่าจะทำได้หรือเปล่าครับเพชรแม่โจ้
เบียดเลยครับเพชรแม่โจ้ใช้หมัดออกอาวุธทุกอย่างครับ
งัดมาครับงัดมาครับก๊อกสุดท้ายครับมาถ้าโอ้งัดศอกงัดหมัดมาโดนจังหนับนี่อะไรก็เป็นไปได้นะครับว่าแต่ดูครับดูว่า ดูเหมือนว่า จะช้าลงไปแล้วนะครับเพชรแม่โจ้
โชคชัยชาญมั่นใจครับตอนนี้ออกลำวงเลยครับเล่นวงนอกไม่ปะทะตรงครับ
ครับผมก็มั่นใจว่าที่ทำมาก็ทำได้ดีแล้วครับ โชคชัยชาญครับส่วนเพชรแม่โจ้ก็เดินหน้าลุยต่อครับอาศัยเวลาที่เหลือเปิดเกมเข้าไปหาครับ
ยังเข้าไม่ได้โดนเตะก่อนจากอีกครับ
หมดยกสุดท้ายนะครับ นี่แหละครับรุ่นน้องครับก้มลงไปกราบรุ่นพี่ครับเป็นภาพที่สวยงามเลยครับคู่เปิดสนามครับในศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดทางหน้าจอช่อง JKN หมายเลข 18 นะครับเราเจอกันเป็นประจำแบบนี้นะครับทุกวันเสาร์เวลา 17:30 น.ครับเรียนย้ำนะครับรายการประจำนะครับเจอกันทุกวันเสาร์เวลาเดียวกันนี้ครับกรรมการปรวัตรแขกสินธรนะครับเดินรวบรวมไปให้คะแนนครับจากกรรมการด้านล่าง3ท่านแล้วก็ชูไปที่มุมแดงครับโชคชัยชาญสมงคลการช่างครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนเพชรแม่โจ้เพชรสุภานันท์ครับแม่ได้รับ